ไปไปแล้ว come back to home เ e า l มูกระทะแบบมินิมอล วันนี้เรามีหมูกระทะมีน้ำตกมีไก่ย่างมีเกี๊ยวซ่านี่คือหมูกระทะที่เราสัง่งไปเสร็จมาแล้วนะเราจะได้ไม่ต้องอย่าง ความคำวิ่งใส่เลยวิ่งตะคุบใส่น้ำตกหมูเนี่ยไม่ใช่น้ำตกทีเที่ยว หนักจัดเต็มก่อนครับก่อนที่จะไปเล่นคอมเหรอคิดถึงคอมผมยาวเลยแล้วใช่เราต้องอยู่บ้านอีกประมาณสองวันเพราะว่าพี่เน็ตบอกว่าคุณหมอให้กักตัวก่อนนะยังออกไปไหนไม่ได้เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แรกออที่แรกคุณหมอบอกว่าไม่ได้ไม่ได้กักตัวแต่ว่าเราก็กักตัวอยู่บ้านสักวันสองวันก่อนเพื่อความสบายใจของทุกคนด้วยแล้วก็ ของเราด้วยนะครับคนน่าจะอยู่บ้านอีกวันสองวันแล้วก็ออกไป ดูโลกภายนอกอีกนิดหน่อยก็ <S <S> <S น่าจะออกไปตัดผมเพราะว่าทรงผมเรากำลังมาแล้วรีนรับรดได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ อย่างคือดีอร่อยตั้งแต่ตั้งแต่เราได้รับรสเค็มวันนั้นใช่ไหมวันต่อมาเราก็เริ่มเริ่มเริ่ม,มได้รับรสมาเลยใช่ต้องออกกําลังกายด้วยอีกว่ามาสองวันเดี๋ยวเราไปดูเครื่องออกกําลังกายกันครับ ทีนี้งานบุญกระถินบ้านพี่นุกต้องรอดูก่อนนะคะเพราะว่าบางทีเราก็เราเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเราก็อยากจะกักตัวอยู่เพราะว่าเพื่อเซฟทุกคนด้วยเพราะว่าไปบุญกระถินมันจะต้องเจอคนพบปะคนเยอะใช่ไหมเราก็เซฟเขาแล้วก็เซฟเ,เ,เราด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้หมอบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะภูมิมันภูมิมันจะขึ้น มันจะขึ้นมันจะทําให้ร่างกายของเรามันมันผิดเ,เขาเรียกอะไรล่ะมันระบบมันยังไม่ค่อยไม่ค่อยคงที่อ่ะครับใช่แต่ภูมิเราขึ้นใช่ครับมันจะมีภูมิขึ้นในร่างกายสูงมากแล้วก็ประมาณอีกสองสาเดือนภูมิมันจะลง มันจะลดลงแล้วเราคราวน,นี้เราค่อยไปฉีดวัคซีนประมาณสองสามเดือนอืใช่กำลังปรับตัวใช่ครับก็ใจก็ว่าอยากไปเอาบุญอยากไปช่วยบุญอยากไปช่วยงานอยู่แต่ว่า เราดูความเหมาะสมก่อนว่าเขาเซฟเซฟเซฟทุกฝ่ายด้วยครับใช่ที่แรกมาออกจากโรงพาบาลใช่ไหมว่าจะไปแคมปิ้งเลยแต่ไม่ได้ต้องเข้าบ้านก่อน ความรู้สึกแรกที่ออกจากกลางประตูแต่ตามจริงที่ตอนเราเก็บของแตตอนเช้าของห้องไปจะเยอะมากเยอะแบบเยอะมากๆอ่ะทั้งขนมทั้งของเล่นทั้งของทุกอย่างมันต้องเก็บตั้องไปเช้าอ่ะที่หายไปก็คือถ่ายถ่ายสตอรี่ไว้บ้างแล้วก็เก็บของด้วยเราก็หูหัอมาดูว่าข้างนอกเป็นยังไงวะแต่เราก็ใส่แมสใส่แมสสองชั้นตลอดถ้าเวลาที่ ออกมาของมารับของใส่แม่ตลอดแล้วก็เห็นบรรยากาศข้างนอกว้าวแล้วเราก็ปิดประตูเข้าไปแล้วคราวนี้เก็บของเสร็จเราก็บอกคุณหมอว่าพร้อมบอกคุณพยาบาลว่า,วาพร้อมแล้วนะครับพยาบาลโอเคค่ะเดี๋ยวพยาบาลไปรับอืมพยาบาลก็มารับเราอื พยาบาลพี่พี่พยาบาลดูแลดีมากทุกคนเลยแต่ออกมาตอนปายก็ถามพี่พยาบาลว่าใครคุยโทรศัพท์กับปายทุกๆวันครับพี่พี่ก็บอกว่าคุยกันทุกคนนะ่ะน่ารักมากคุณหมอก็ดูแลดีมากๆเลยครับ ดีขึ้นดีขึ้นมากๆเลยตั้งแต่วันแรกวันแรกที่เราไปมันไม่มีแรงไม่มีเป็นไข้ขึ้นสูงด้วยเพราะว่าเพราะว่ามันจะเป็นไข้ไขมันจะไข้แล้วก็ไข้กลับไปกลับมาไข้ขึ้นไข้ลงอย่างนี้ยโรคนี้เขาว่า ขอบคุณครับขอบคุณพี่ทุกคนเลยที่ดูแลกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตั้งแต่วันแรกเลยตั้งแต่ตีสามในวันนั้นจนมาถึงวันนี้วันที่ออกจากโรงพยาบาลทุกคนให้กําลังใจเสมอเลยทุกคนว่าเราจะต้องตื่นเช้ามาทํากานบ้านแต่เช้าเขาก็มาให้กําลังใจตั้งแต่เช้าเจอเพื่อนหรือยังยังไม่เจอยังไม่เจอใครนะครับ กลับมาเข้ามาบ้านเลยเจอแค่ก้อนคาก้อนพิษตอนนี้เดี๋ยวขอเวลาลองกัดตัวดูก่อนสักสอวันเพราะาพี่นายบอกว่าคุณหมอใ,ให้กักตัวนะครับรีวิวเพลงหน่อยสุดยอดมากนะครับก็ตามทิมผมต้องเก็บค่าิขสิทธิ์นะเพราะว่าเขา c อปปี้อ็มวี MV ผมด้วยนะแต่ก็ขอบคุณมากๆครับถือว่าเป็นการคัมแบ็กก็ขอให้ทุกๆวันมีแต่รอยยิ้มนะครับเช่นเดียวกันนะครับ เป็นการไปไปรูคัมแบกครั้งนี้คือจะต,ต้องระมรัดระวังการใช้ชีวิตอย่าประมาทกับทุกๆอย่างเลยเพราะว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นโควิดจนจนวันหนึ่งเราไม่สบายหนักมากๆแล้วคนใกล้ตัวคนรอบตัวเราเป็นมันเป็นอะไรที่มันจิตวิตกนะแต่เราก็ผ่านมาได้ขอบคุณกำลังใจดีๆจากทุกคนเลยนะครับ ว,ว่าตอนนี้ทุกคนก็มีปายกับออฟที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนใช่ไหมที่เหลือเขาฉีดวัคซีนกันหมดเขาก็เหมือนจะไม่สบายการเจ็บแขนทุกอย่างก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะเรียกขวัญกลับบ้านเรียกกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ก้าวเท้าใสายออกจากโรงพยาบาลด้วย ออกจากโรงพยาบาลเพราะว่าเราจะสั่งข้าวกินทุกวันเพราะว่าเรากินข้าวโรงพยาบาลแล้วแล้วมันมันกินได้ไม่เยอะเราก็เลยสั่งข้าวกินใช้งบเกินร้อยห้าสิบบาทได้จ่ายส่วนต่างร้อยห้าสิบบาทแต่ไม่ได้หมอยังไม่ได้ไปเช็คอุปกรณ์ข้างในนะหมอไปเช็คไม่รู้ว่าจะไล่กลับคืนหรือเปล่าเนี่ยห,หมูชิ้นแรก 嗯。Mm. ผมลงเยอะเลยไม่ได้ไวิชั่งน้ำหนักดูเลยว่าน้ำหนักเท่าไหร่แล้วทุกอย่างยังอยู่ดีหมด อร่อยมากครับสั่งมากินเลยกินเยอะๆนะนี่น้ำซัปแบบสู้ๆนะเป็นกำใจให้นะครับทุกคนน้ำหนักน่าจะลดอยู่มั้ง คุณหายดีแล้ก็ใจจากทีมพยาบาลขอบคุณครับขอบคุณที่พี่บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเลยตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปตั้งแต่ไม่มีแรงจนออกมามีแรงแล้วก็แข็งแรงขึืนมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ดูแลกันอย่างดีมีพี่พยาบาลมีคุณหมอโทรเช็กอาการตลอดแล้วก็ขาดหรืออะไรพี่พี่พยาบาลก็ช่วยเหลือตลอดเลยขอบคุณมากๆนะครับ ใช่ถือว่าฟานหอคอเป็นระเพศก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆเข้ามานะครับฟาดฟาดเคาะฟาดทุฟดกฟานจกไปเพียงออกไปเลยซื้อรูวิ่งเมื่อไหร่ดูก่อนมนะั้งใช้เครื่องกองอากาศเปิดใช้อยู่บ่อยๆครับหน้ากับพี่ มีนพิษพี่ทิฟพี่หมวยเก็บห้องให้ว่าแต่การให้เรียบร้อยอะไรทิ้งได้ทิ้งเพราะว่าเหมือนตอนห้องเราเก็บขยะไว้เยอะ ได้วิ่งลูกวิ่งอะได้วิ่งแน่นอนอยู่ที่ว่าใครจะวิง่งอะเป็นก้อนคำวิงนะว่งน้าวิ่งน้องปลายังอยู่ดีครับ นีลก็หอมๆม,ม,มากมันทําให้อากาศดีขึ้น่ะเหมือนว่าสูตรดมไปแล้วเหมือนทางเดินหายใจมันดีขึ้น ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับวันนี้ก็มารายงานตัวบ่าทถึงบ้านแล้ว come back to home come back to home วันแรกแล้วนะครับวันเด y เยมาถึงก็มาส,สตาร์ทยักเล็กก่อนเลยกลัวสตาร์ทไม่ติด <c oughs> กอดเตียงแล้วนอนไปแล้วหนึ่งตื่น เพราะว่าตอนเราอยู่โรงพยาบาลเราชอบนอนกลางวันมาปุ๊บก็นอนเลยเขาบอกว่าถ้าง่วงก็ให้นอนเลยเพราะว่าร่างกายเราจะไม่ค่อยปกติถ้าง่วงก็นอนขวัญเอ้ยขวัญมาขอบคุณค่ะ พอเยอะๆก็มารายงานตัวว่าถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเดี๋ยวเราไลฟ์สดเล่นอีกดึกๆฟังเพลงกันดีกว่าครับเดี๋ยววันนี้ขอกินข้าวกว่อนละกันวันนี้ร้านแตกแล้วขอบคุณแฮปปี้เลิฟเดย์หนึ่งล้านวิวแล้วนะครับแล้วก็เวอร์ชั่นของคุณทุกท่านดนก็ห้านในมาแรงแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าขยับค้นหรือยังขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ 哎、啊，就是等趴困着也。